อันนี้เป็นเนื้อวัว
แม่น
เนื้อวัวนะครับ แล้วก็เอาข้าวเหนียวสักห้าแล้วกันนะครับ
เช้าวันนี้
เบ็ดเสร็จก็ยี่สิบหมื่นนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็สามสิบเอ็ดบาทนะครับข้าวเหนียวแล้วก็เนื้อย่างนะครับ นี่นะครับพี่
แล้วเอาไปซื้อข้าวไป
ยี่สิบสามบาทนะครับ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดบาทนะครับ แซ่บจริงอ่ะแต่เหนียว
เงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
เออเงินเฟ้อ
เนี่ยขายทีเงินก็เยอะ เยอะอย่างเงี้ย เพราะค่าเงินมัน
เงินเยอะแล้วมันไทยพูดอีกเงินเยอะมันนั่น
บาทหนึ่งหกร้อยสี่สิบบาทนะครับเนี่ย
มันบอกที่บาท
ก็มีรถมาจอดซื้อ
เนื้อเป็ด
เนื้อเป็ด ขอบคุณมากครับ
หาบักเพชรนี่แหละ
ปกติตักขายเท่าไหร่ครับ
สาวตาพันกีบแบ่งสาวเจ้าให้คนกี้นี่
ครับ อ๋อโอเคขอบคุณมาก
อืมดีมึงแซ่บบ่
อร่อยมาก
อร่อยอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
อร่อยมาก เอาแล้วครับ ได้
โหแล้วบ่
พอแล้วครับ ตรงถนนกำแพงเมือง คุณป้าชื่ออะไรครับ
มาคือนายนายอุดัยขายเครื่องซอย
อันนี้หยิบกินกับข้าวเหนียวจ้าบเลยดี
เออแซ่บไปเพื่ออ่านคำไปสองคำทีมทีม
เอ้า อันนี้คือแกงเปิด
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ปลา
แกงหน่อไม้ป่า
เอาอย่าง
ขอบคุณมาก แกงหน่อไม้ป่า
ไม้ปลาแซ่บพอทีมึง
แซ่บแซ่บมันจะมีรสหวานด้วย
เออแซ่บเนาะอร่อย
อร่อยอร่อยแต่ของที่ไทยทำมันจะไม่หวานเลย น้อยๆ แต่นี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์มีรสหวาน แล้วมีกลิ่นที่ขึ้นจมูกหน่อยๆนี่อะไรอ่ะ มีกลิ่นขึ้นจมูกนิดนึง
เออประเด็กน้อยนึงเนาะเจ้ากูได้ประเด็กเลยผู้เรียกเพชรน่ะนายประเทศ
อืม อร่อย
นายมีจะมาขาย
ครับ แซ่บ อร่อย ของเราจะเรียกว่าแซ่บนะ อร่อยแซ่บ ลูกค้าก็มาจอดซื้อเรื่อยๆเลยนะครับ ดีต่อท้องด้วยนะครับข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวกับพวก
ลาบสองถุงเนาะ
หมูย่างเนื้อย่างเนี่ยกินง่ายๆข้าวเหนียวห้าเนี่ยน้อยไป
เอาอิ่มหน่อยยังบอก
พอพอ
อิ่มแล้วบอก อิ่มให้แล้วบอกอิ่ม
ป้าก็ให้ข้าวเหนียวเพิ่มนะครับ เพราะว่าเนื้อยังอยู่นะครับ เนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียวก็มีความหวานนะครับ แล้วก็อร่อยอร่อยมีงาด้วย ยี่สิบสามบาทพวงหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ ลูกค้ามาเต็มเลยครับ อร่อยนะครับ
ราคามัน
มีโอนด้วย
แม่
นี่ เยี่ยมครับ
ออก
ทุกที่ก็มีโอนหมดทันสมัยนะครับคุณป้าอุทัย โอนมื้อนี้
พวกมา
อิ่มเลยนะครับ คุณป้าก็แถมข้าวเหนียวแล้วก็ลาบเนื้อเป็ด แล้วก็แกงหน่อไม้ป่าให้อีกด้วยเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เอาผมเป็นยังขาประจำ
คุณป้าอุทัยขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมากินอีกรอบหนึ่ง
เจ้าเจ้าเจ้า เป็นอย่างเรียก
ครับครับ อร่อยมากเลยนะครับ อร่อยมากหวานหวานอันนี้คือลิ้นเหรอครับ
ลิ้นลิ้น
ลิ้นวัว น่ากินเหมือนกัน
ลิ้นลิ้น
น่ากินทุกอย่างเลย ต้องมาอยู่แถวนี้ซะแล้วครับ โอเคครับ
ธรรมชาติธรรมชาติขอบใจ
ครับครับสวัสดีครับ
เออขอบใจเด้อ
ครับครับ